สวัสดีตอนเช้าทุกคนนี่คือวิวโรงแรมของเราเอง นี่แล้วแบบข้างล่างเขามีสวนอะไรเงี้ย น่ารักมากเลยเนาะ ทุกคนลิฟต์เป็นลิฟต์แก้วเราเพิ่งเห็น นี่เรากำลังจะลงไปชั้นสองไปกินข้าว อ่า นี่คือที่กินข้าวของเราก็โอเคนะ อ๋อ นี่เป็นขนม อ๋อ เป็น น่าจะเป็นหมั่นโถ อาหารคือก็คล้ายๆไทยทุกคนกินแบบ กินโอเคเลยนะ อ่า เนี่ยไม่ใช่เกาะ นี่ในนี้ ป้ากินแหละ เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยอ๋อข้าวเลย
ข้าวเปล่า
Need one noodle of that. That one. Oh, this is. Yeah. โอเค อ่าขอเขาให้เอามาใส่อันนี้กับอันนี้เองทุกคน น่าเป็นแบบนี้แหละ แล้วมันคืออะไรวะ อันนี้น่าจะเป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศส่วนอันนี้น่าจะเป็นเห็ดเหรอ งั้นเอานี้ละกัน กินได้บางอย่าง อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบ เส้นกับน้ำ แล้วก็ใส่ซอส อะไรก็ไม่รู้อะ แล้วก็ไปตัก ของอะไรเล็กน้อยมากินกับก๋วยเตี๋ยว อืม อยากรู้วันนี้จะเหมือนไส้กรอกแดงบ้านเราไหม ไม่เหมือน มันเหมือน ไส้กรอกมันหวานอะ เหมือนกุนเชียง ปลากินได้ไง อร่อยเลยไหม อ๋อ ใช่เหรอ
นี่คือผัก
ไข่ต้ม ก็พอกินได้ กินให้อิ่มได้อยู่ ลองออกไปดูข้างนอกกันว่ามันจะหนาวแค่ไหนอะทนได้ไหม หนาวเกิน <laughs> ฟันออก ทุกคนสวยมากเลยอะบ้านเมืองเขาอะ เนี่ย ทุกคนเห็นหมอกไหม นี่รถน่ารักอ่ะ โอ้ยดูดิหมอกลงแบบสุดๆ อากาศเย็นเปียกๆ
ถึงแล้วครับ
ทุกคนเรามาที่พิพิธภัณฑ์ภาพวาดเขียนทราย แต่ภาพเขาสวยจริงๆนะเนี่ย ภาพที่แบบจากทรายอ่ะ ดูสิ เห็น texture ของทรายไหม เขาวาดจากทรายจริงๆ ทุกคน อ๋อ เหมือนเรามาพิพิธภัณฑ์อะ เนี่ย แม้ว่าการลงร้านมันไม่ได้แย่เลยทุกคน เพราะว่ามันสนุก แล้วเขาก็ไม่ได้มาแบบว่า เฮ้ยคุณต้องซื้อนะ ไม่ซื้อไม่ได้นะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อ เพียงแค่เราอ่ะไม่ต้องไปเข้าไปยุ่งไปจับของที่เขาจะขายอ่ะ เราก็ไม่ต้องแบบเป็นห่วงเลย ไกด์เขาไม่ได้บังคับอะไรเลยทุกคน ไกด์เขาใจดีแล้วก็เข้าใจคนไทยมากๆ แล้วก็ส่วนการลงร้านอ่ะ ถึงมันมันก็เหมือนได้เข้าพิพิธภัณฑ์ได้ดูนู่นดูนี่ก็รู้สึกไปเที่ยวที่หนึ่งเหมือนกัน เออใครที่แอนตี้การลงร้านเนี่ยลองเปิดใจดูก่อน <laughs> คุณอาจจะเจอทัวร์ที่แบบบังคับซื้อก็ได้แต่ว่าปัจจุบันเนี้ย สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาไม่ได้บังคับเราซื้อนะ จิตรกรเขาจะวาดภาพเนี่ย ภาพที่ทุกคนเห็นก่อนหน้าเนี้ยคือเขาวาดด้วยทรายทั้งนั้นเลย แล้วมันก็มีสองชั้น แต่ว่าชั้นที่สองอ่ะนายไม่สามารถขึ้นไปถ่ายได้เพราะเขาไม่ให้ถ่าย แล้วเขาก็ให้เวลาเราประมาณ หนึ่งชั่วโมง ซึ่งถ้าใครแบบว่า เออไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ถ่ายรูปครบแล้วอ่ะก็ไปห้องน้ำหรือว่านั่งอยู่เนี้ยอยู่ใจกลาง ตรงนี้ก็ได้ หลังจากเนี้ยเขาจะพาเราไปหมู่บ้านฟูหลงเจิ้น ไปอยู่ที่นั่นประมาณหนึ่งคืน แล้วก็เที่ยวฟูหลงเจิ้นรอบบ่ายรอบดึกเลย ทุกคนอันนี้คือทรายที่เขาเอาไว้วาด สีแดงก็มีหลายเฉดสีมากเลยเนี่ย เป็นรูปแท่งดินสอ เพื่อนๆคืออยากให้ทุกคนเห็นวิว ดูดิสวยมากเลยอ่ะ สวยเกิน บ้านเมืองเขาสะอาดมากเลยเนาะ หมอกลงแบบหืม นี่เราก็กำลังเดินไปขึ้นรถบัสแล้ว มาหน้าหนาวนี่ดีนะ ถึงมันจะ low season ก็ตาม มันก็หนาวอะแต่ว่าฟินอะทุกคนเดินฟิน บรรยากาศฟิน ดีไปหมด เรากำลังจะไปทานข้าวเที่ยงกันนะคะ ที่ภัตตาคารนี้ฝนตกด้วยทุกคนเย็นๆเลย แล้วก็กินเหมือนอาหารเด็กเลย อันนี้อร่อย ซุปเหมือนเป็นซุปกระดูกหมูอ่ะ รสชาติคนไทยกินได้ เสร็จแล้วจะเล่าประสบการณ์การเข้าห้องน้ำให้ฟัง <gasps> มันแย่มากทุกคน คือมันเป็นที่นั่งแบบยองๆใช่ปะ แล้วคือข้างๆที่เหยียบอะมันมีสีเหลืองๆน้ำสีเหลืองๆอยู่อะ แต่เราจะต้องเหยียบตรงนั้นอะเพราะว่าถ้าไม่เหยียบตรงนั้นอะที่เหลือรอบข้างๆเป็นน้ำมันจะลื่น เราต้องต้องจำใจเหยียบ เราก็ทำธุระส่วนตัวเสร็จปุ๊บพอเหยียบเสร็จปุ๊บ ขากางเกงเราอะก็ไปโดนน้ำสีเหลืองตรงนั้น <laughs> เฮ้ยเราก็มานั่งกินข้าวต่อคือแบบจิตใจเราแบบว่า โอ้ my god ฝนตกแบบรัวๆเลยอะแล้วหนาวคูณสอง อย่างหนึ่งคือที่เนี่ยเขาอะเน้นประหยัดพลังงานมาก เขาไม่เปิดแอร์เลยอะ <laughs> เขาไม่เปิดฮีเตอร์เลยทุกคน คือเราเข้ามาร้านอาหารอะร้านอาหารก็หนาวมาก เราก็เพิ่งมาเปิดฮีเตอร์แบบ ก่อนตอนเริ่มทานอะไรเงี้ย คือทุกอย่างประหยัด แล้วหน้าล็อบบี้โรงแรมก็คือไม่เปิดฮีเตอร์ <laughs> ที่อุ่นที่สุดคือห้องของเรานั่นเอง แล้วบางที่ก็คือเขาอ่ะจะปิดไฟ แต่ว่าเขาเปิดร้านแต่ปิดไฟ เพราะว่าเขาจะประหยัดในช่วงที่ low season นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะ ก็คือช่วงนี้แหละ ก็เป็นเช่นนั้นเรื่อยไปทุกคน กำลังจะไปหมู่บ้านฟูหรงเจิ้น อันนี้เพื่อนร่วมทาง โอ้เย็นมากเลยนั่งรถฝนตกเลยทุกคน
落花偶遇到流水，错付了情谊。是人提笔是皆熙攘，皆为名利。不过沧海桑田，斗转又星移。你所在的地方，便是我的故里。桃花落满庭，是为春风照你。春风细腻，如你温柔的情敌。
รูปร่าง
光景美丽不似，才甘心停笔，携手红尘。
ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิง นะครับ นางนี้นะครับก็คือเรียกว่าบู
ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินไปที่เมืองฟูหรงเจิ้น ซึ่งเดินมาไกลพอควรจากจุดลงรถบัส แล้วก็เดี๋ยวจะมีการนั่งเรือด้วยนะคะ ไกด์ให้เราอะเที่ยวได้สองครั้งเลยก็คือช่วงกลางวันนี้แล้วก็กลางคืน ซึ่งตอนกลางคืนเนี่ยมันจะสวยตรงที่เขาเปิดไฟอะไรอย่างนี้ ส่วนตอนกลางวันก็ฝนตกนะ <laughs> อธิษฐานว่าให้ตอนกลางคืนอะไม่มีฝน ก็จะดีที่สุดเลย อากาศดีมากทุกคน แต่กลิ่นบุหรี่ก็เต็มเลย ดูดิทุกคน ตรงข้างล่างคือเป็นลำธารเงี้ย แล้วก็อันนี้สะพานแดง คือถ้าเรามาช่วงที่เขาเป็นหน้า season อะคนเยอะมากทุกคน สะพานเนี้ยคือแทบไม่มีที่ยืนเลย แต่เรามาช่วง low season แลกกับความหนาวแล้วก็จะได้ วิวที่สวยแล้วก็ไม่มีใคร เลิศนี่ อันนี้คือเขาก็มาถ่ายรูปแต่งตัวมาถ่ายรูปกัน คือในภายในเมืองทุกคนเรากำลังจะเดินไปที่จุดไฮไลท์ของเขา คือแนะนำให้มาช่วงนี้แหละ มันไม่ค่อยมีคนนะ แล้วคนที่แบบเป็น introvert ไม่ชอบยุ่งสุงสิงกับใครอ่ะ จะเดินชิลมากเลย แต่จะแลกมาด้วยกับการที่ร้านอะมันจะไม่ค่อยเปิด เงียบ แต่ถ้าใครมาถ่ายรูปอย่างเงี้ยก็จะสบายมาก ยืนตรงไหนก็ได้ แล้วค่ะ ตรงนั้นคือน้ำตกเห็นไหม ตอนกลางวันก็จะเป็นแบบนี้เลย แต่ตอนกลางคืนเขาจะเปิดแสงสีอะไรสวยงามมาก มันสามารถลงไปข้างล่างได้ทุกคน เราก็จะไปเดินลอดใต้น้ำตกกัน นี่นี่คือวิวโดยรอบ อุ้ยสวยเนี่ย คือเราชอบมาเที่ยวหน้าหนาวอ่ะ นอกจากจะเย็นแล้วอ่ะ หมอกลงแล้วมันสวยอ่ะ นี่เรากำลังเดินลงไปหาน้ำตก ซึ่งเดินจากยอดเขาอ่ะ บนภูเขาไปข้างล่างสุด ใครที่เขาไม่ดีก็โปรดจงรู้ไว้ว่ามีการเดินลงเดินขึ้นแบบนี้ ไม่มีบันไดเลื่อนนะทุกคน เป็นบันไดล้วนๆแล้วก็ระวังลื่นด้วย
ตรงนี้ร้านเช่าชุดนะครับผม เช่าชุดเนอะ ถ่ายรูปให้ด้วย มีชุดให้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ไกด์บาสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ฝนตกนิดนึงนะ
วันนี้ฝนตกนิดนึง
พรุ่งนี้อากาศดีครับ
อ่า แต่เมืองสวยมากเลย ป้าเรานะ กำลังเดินลงมา ป้าอยู่ตรงนั้นแหละ อย่าถ่ายรูป ถ่ายรูปจุดที่หนึ่ง ลงมาถ่ายตรงนี้ก็จะเห็นวิวเมืองข้างหลังนู้นนะคะ อ่า อากาศดีมากเลยอ่ะ มันไม่ค่อยหนาวแล้วว่าเหมือนเพราะว่าเราเดินเยอะอ่ะ แล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อย <laughs> เพราะมันเย็นสบาย ตกมากเลย ข้างล่างนี้คือถ้ำนะคะ ทุกคน เราเดินลอดถ้ำเนี่ยยาวมาก ไปยันถึงตรงนู้นน่ะ คือทางออก ตื่นเต้นเนาะ เริ่มปกติ อี เอ เจ เย็นมากเลยทุกคนวิวสวยมาก อยากให้ทุกคนได้มานะ
ยืนตรงนี้ตรงนี้สวย
เราถ่ายรูปให้พ่อเราอยู่ เขาบริการดีมากเลยนะ มีการถ่ายรูปให้ด้วย สวยเนาะ ดูดิ แนวแบบภูเขาหลังภูเขา นี่สวยมากเลยมุมเนี้ย คือถ้าเราเดินผ่านน้ำตกมาเนี่ยก็จะเจอมุมนี้ กำลังจะไปลงเรือกันทุกคน ไปนั่งเรือ นี่ บ้านเมืองก็สวยจัง นี่ข้างๆก็จะมีร้านของกินด้วยแต่คงไม่ได้แวะซื้อตอนนี้
来，传统手工现做现卖的芙蓉酥啦。
เฮ้ย
来，手工芙蓉酥现做现卖来。
อยากให้ทุกคนมาเจอบรรยากาศแบบนี้มากเลยอะ แต่กลิ่นบุหรี่ก็ไม่ไหวนะ เต็มทุกข้างทางเลย อยากจะสูดหายใจลึกๆอะกลิ่นบุหรี่ก็เข้ารัว เราเจอที่แรกคิดว่าหุ่น คนจริงๆค่ะ อุ๊ย เออลงเรือกันทุกคน นี่นั่งเรือชมวิว บอกว่านั่งเรือสองนาที ข้ามฟากแป๊บเดียวสองนาที แป๊บเดียวจริงๆ
ไปที่เดียวกันจบที่เดียวกัน จบที่เดียวกัน
โอ้ยอุ่นมาก เออขอบคุณ เรืออุ่นมาก ฟ้าเรืออุ่นอะ คนเซอร์ไพรส์มาก บนเรือมีฮีตเตอร์ อุ่นมากอะไม่อยากลงจากเรือเลย แต่อยู่ได้แค่สองนาที ฝั่งหนึ่งแล้ว นี่มีสะพานที่เราข้ามมาด้วย ก็ขึ้นไปข้างบนกัน อ่า เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเย็นกับที่พัก แล้วก็เดี๋ยวตอนกลางคืนเราจะมาใหม่ ข้อเสียอย่างเดียวที่แบบไม่ชอบเลยตอนมาจีนอะ คือเขาสูบบุหรี่กันเยอะมาก แล้วแทบทุกที่อะ ขนาดในเรือเมื่อกี้อบอ้าวแล้วก็เต็มไปด้วยกลิ่นบุหรี่ โอ้ แต่บางทีแบบจะสูดหายใจลึกๆใช่ป่ะกลิ่นบุหรี่ก็เข้าปอด บุหรี่หนักจริงๆทุกที่ แล้วถังขยะเขาอะก็จะมีแบบที่กรองบุหรี่อะไรมีครบเลยอะที่พักของเราคืนที่สองนะทุกคน ว้าวป้าเสียบดิคีการ์ดหน่อย อุ้ยห้องดีมากเลยเนี่ย เป็นระบบ เฮ้ย ผ้าม่านเปิดเอง
อ่าฮ่าฮ่า
เสียบคีย์การ์ดเปิดเลย ทุกคนห้องดีมากเลยอ่ะ เห็นแบบเล็กๆอ่ะ เฮ้ย นี่ห้องน้ำแยกห้องชักโครกแล้วก็ห้องอาบน้ำเหมือนเดิมอุ๊ยห้องน้ำกว้างนะครั้งนี้ มีคน นี่ถือว่าดีเนี่ย เฮ้ยนี่ห้องอะไรอ่ะ มีห้องแยก
ตู้เสื้อผ้า
โอ้ยอ๋อ ตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้ อ๋อ ตู้เสื้อผ้า เป็นแบบบานเลื่อน ก็ห้องน้ำ นี่ มีโซนชากาแฟเหมือนเดิม เปิดฮีตเตอร์ก่อนปั๊บปิดหน้าต่างก่อนเลยอย่างแรก ตอนนี้ไนท์จะพาทุกคนไปเดินเล่นในเมืองกันด้วยรองเท้าแตะ เนื่องด้วยไนท์อ่ะเดินไปเหยียบน้ำที่ฟูหลงเจิ้นมันก็เลยเปียกอ่ะไนท์ก็เลยต้องใส่รองเท้าแตะออกมาทุกคน ว้า ตอนนี้ไกด์อ่ะเขาให้เราอ่ะพักผ่อนอัธยาศัยตามอัธยาศัย แล้วก็ให้ไปเจอกันห้าโมงครึ่งเพื่อกินข้าวก่อนจะไปเมืองฟูหลงเจิ้นตอนกลางคืนอีกรอบนึง บรรยากาศ โอ้โห นั่นคืออะไรอ่ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตเหรอ คนเราเจอซุปเปอร์มาร์เก็ต ลองไปดูไหม เดินบันไดหรือ เปิดเปิดไหม
นี่เหรอ
เดินเดินไปดิ
อะไรวะ
Open
เนี่ย
ของเต็มเลย มีของสดด้วยอ่ะ ผลไม้
กล้วยสวยดีนะ
เออ กล้วยเขาสวยจัง
กล้วยแท้ไปเลย
มันดูสวยเกินจริงอ่ะ
หวีหนึ่งสามเก้าเก้าอ่ะ
สามจุดเก้าเก้า
สี่จุดสองเหรอ
ไม่ค่ะ ต้องซื้อเยอะป้าจะตกสามจุดเก้าเก้าอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
อ๋อสี่จุดสองก็คือ
แปดสิบสามบาทไทย นั่งนั่งแปล translate กับคนขายอยู่ตั้งนาน
คนจีน
<laughs> ตอนนี้กำลังดูว่ามันจะมีอะไรให้กินไหม มีร้านอะไรบ้าง ไหนๆก็ว่างแล้ว โอ้โห อย่างเย็น ตรงนี้เริ่มแบบว่ามีแหล่งชุกชุม เพราะว่ามันมีร้านค้า ก็จะมีคน แต่ก่อนหน้านี้ที่เดินมาคือมันเงียบมาก ทุกคนตอนนี้อากาศเย็นสบายมากเลยนะ มันไม่หนาวเหมือนแบบตอนเช้าๆแล้วอะรู้สึกดี แต่ฝนก็ยังตกอยู่แบบปอแปะปอแปะ
อ๋อมีลำไย
มีลำไยด้วย
พุทรานม
อืม ผลไม้เขาน่ากินจัง
หมุนนี้เท่าไหร่ไม่รู้
องุ่นปลอมป่ะ ถามดิเท่าเท่าไหร่ องุ่นแปดสิบบาทมาแล้วได้พวงใหญ่มากเป็นไงอร่อยปะ ไหนกินมั่ง
ไม่มีเม็ด
ไม่มีเม็ดด้วย องุ่นปลอมมะเนี่ย
จริง
ทุกคนดูดิไม่มีเม็ดลูกใหญ่ พวงแปดสิบบาท อืมหวานมาก กรอบๆอ่ะ ลงเตามากินทุกคนทั้งหมดเนี่ยแปดหยวนเอง อืมหอมๆเลย ควันแบบคุกรุ่น คือที่แรกอ่ะมันเขียนมันทางทะเลมันแปลว่าเสี่ยวหลงเปาใช่ปะนายก็เลยสั่งมากินไปกินมามันซาลาเปาอ่ะ แบบนี้เลย ซาลาเปาร้อนๆแต่อร่อยถึงจะไม่ใช่เสี่ยวหลงเปาก็ตาม อืมอร่อยมาก คือเดินไปไหนอะเจอแต่ของน่ารักอะรถจักรยานรถมอไซค์รถยนต์เองอะก็น่ารักปุ๊กปิ๊กแต่งแบบน่ารักไปหมดเลยอะรู้สึกชอบแล้วตอนนี้เราก็จะกลับโรงแรมไปชาร์จแบตไปเตรียมตัวสำหรับมื้ออาหารแล้วก็จะไปเมืองฟูหลงเจิ้นอีกครั้งในตอนเย็นไปชมแสงสีต่างๆหนาวหนาวหนาวดูดิทุกคนมือแดงหมดแล้วอะเทียบกับหน้า มือแดงมาก โอ้มากินข้าวเย็นกันก่อนไปฟูหลงเจิ้นรอบดึกทุกคน อันนี้แบบคล้ายๆภัตตาคารจีนๆ สีแดงเต็มไปเลย
เออ
ตรงนี้มีใครไม่ไปต่อมีไหมครับ เดินกลับโรงแรม
อันนี้บรรยากาศของเมืองตอนกลางคืนนะทุกคนเขาก็จะเปิดไฟฉ่ำเลย ทุกคนเรามาถึงเมืองฟูหลงเจิ้นตอนกลางคืนแล้ว คือไกด์เขาให้เราอยู่แค่หนึ่งชั่วโมงอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะถ่ายรูปดีไหม นี่สามองศาทุกคนหนาวมากแต่ก็ยังสู้อยู่ เรามีเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นในการเดินเที่ยวในเมืองนี้นายคิดว่าไม่น่าจะแต่งโตอินทันเลยอ่ะ ไม่นั้นเราจะต้องนั่งแท็กซี่กลับเองไกด์บอก ร้องไห้ แปลกมากทุกคน อันนี้มีเหมือนแบบ หนังสัตว์ปะ ทุกคนเมืองตอนกลางคืนสวยมาก แล้วตรงนั้นน่ะคือน้ำตก เรากำลังจะไปถ่ายรูปตัวอินแต่งหน้า แล้วก็มีช่างภาพถ่ายบนหลังคาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหยวน
如果你已经不能控制，每天想我一次。如果你因为我而诚实，如果你看我的电影，听我爱的 C D，如果你能带我一起旅行。如果你决定跟随感觉，为爱勇敢一次。如果你说我们有彼此，如果你会开始相信这般恋爱心情，如果你能给我如果的事。我想过一件事，不是坏的事，一直对自己坚持
เสียเงินเพื่อความหนาว
情难
กับรูปที่ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง ฉันจะอ้วนไหม ฉันจะสวยไหม
没有理由轻轻吹着走，谁爱谁没有所谓的对与错，不管时间，说着我们在一起。
เฮ้ยเสร็จแล้วทุกคนใช้เวลาแบบแป๊บเดียวมากๆอ่ะ หน้าโดดมากเลยอ่ะ รู้เลยว่าไปแต่งตัวอินมา
ตรงมันก็ซื่อๆ
ขนมอีกแล้วทุกคน ก่อนกลับ นั่งแท็กซี่กลับ เดี๋ยว
หน้ากากแบงค์ร้อย
ฮะคืออะไรอ่ะ
นี่คือไอ้นี้ป่ะ
เฮ้ยมิเฉวย <laughs> ห้วยขวางเต็มเลยป้า
คือเอ
ไม่ใช่มิเฉวย เอามิเฉวยใช่ ป้าลงรถใช่นี่แหละมิเฉวย
นี้จริง
อร่อยไหม
ได้เหมือนกันเนี่ย
รสชาติเหมือนกัน แต่ว่าโคนมันมีอะไรอยู่ด้วยอ่ะ โคนมันมีพวกเกล็ดๆอะไรเงี้ย เออ อ่ะอร่อยก็อร่อย คนเรานั่งแท็กซี่กลับกันนะคะ ตอนแรกคือแท็กซี่ที่เนี่ยเขาไม่ได้เปิดมิเตอร์ แต่เขามีมิเตอร์นะ ถ้าเป็นคนต่างชาติอ่ะเขาก็จะคิดแบบราคาเหมาเหมือนประเทศไทยเนี่ยแหละ มันไม่ค่อยชัด เขาคิดเรายี่สิบหยวนทุกคน แต่ว่าต่อเหลือสิบห้าเขาก็โอเคโอเคขึ้นมาเลยแล้วทีนี้ไปไปมามาปุ๊บเขาก็ให้ส้มมาสองลูกแล้วบอกว่าเออคุณเป็นเพื่อนคนไทยนะอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะให้ยี่สิบหยวนเท่าเดิม แต่จริงๆแล้วราคาจะอยู่ที่ประมาณสิบหยวนทำไกด์มานะทุกคน แต่ว่าเขาน่ารักอยู่ ทุกคน นั่งไปนั่งมาเขาจอดให้อีกคนนึงขึ้นมา เหมือนทางเดียวกันก็ไปด้วยกันอะไรเงี้ย หาหมาล่ากินกัน ก็กำลังจะเดิน ทางเดียวกับเมื่อตอนกลางวันอะ เราก็เดินมาเจอร้านนี้ทุกคน จะนั่งกินเหรอ เราจะนั่งกินเหรอ มานั่งด้วยกันได้ คือไม้เนี้ยสิบไม้เนี่ยสิบหยวนไม้ละไม้ละหนึ่งหยวน ส่วนอันเนี้ยสองหยวน ถ้าเนื้อกับปลาหมึกเนี่ยก็จะเป็นมัดละสิบห้าหยวนทุกคน นี่ เนี่ยเราก็มีโต๊ะอุ่นข้างโต๊ะมันก็จะมีความร้อนด้วย เหมือนโต๊ะโคทัตสึ
เอาอะไรเพิ่มป่ะ
ไม่เอา เอาแค่นั้นแหละ กินแค่นี้ให้หมดก่อน มีไหม หรือป้าเอาเนื้อเพิ่มไหม
这个也好吃哎。
ไม่อยากกินมัน
五花肉烤焦了，好脆，好香。
คุยกันผ่านทางสเลด
อ่า
ฉันอุ่นมันก็ไม่เกรียมกรอบมีกลิ่นหอม อ๋อจะอร่อยอร่อยอ่ะอ่ะอ่ะโอเค
อ่าโอเค
ก็เอาอะไรมาปูให้เรานะทุกคน อ่ะ อ่า อ๋อ เขาก็เอาไปย่างก่อนเหรอ นี่ปลาซื้อเบียร์มาเรียบร้อย
กระป๋องละเท่าไหร่แล้วมันต้องสองกระป๋องอ่ะ หกจุดสี่หยวน
ลอง คิดว่าจะเป็นอะไรวะ ลูกชิ้น แป้ง แป้งชีสอะ เอ้าไม่ใช่อะ มันเป็นมันทุกคน มันแท้ๆจ๋าๆเลย นึกว่าลูกชิ้น ลูกชิ้นชีส อร่อยอยู่นะ
ไม่มีลูกอะไรที่ขายในร้านกล้วยแขกแน่เลย
แบบร้อนๆอ่ะ หม่าล่าอร่อยมาก อันนี้หมู ไม้เล็กๆแบบเนี้ย อร่อยมากเลยทุกคน ที่ไทยไม่เคยกินอร่อยแบบเนี้ย
เฉลี่ยไม้ประมาณสี่บาท
อืม อืม แล้วบรรยากาศมันได้อ่ะ ถ้ามีเบียร์ด้วยเนี่ย ดีมาก ฟินฟินฟิน คนวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนกับ day two day two ที่ฟุตเยอะมาก กินหมาล่าเสร็จก็คงจะเข้านอนแล้วก็พรุ่งนี้ตื่นหกโมงเช้าไกด์บอกโอ๊ยอีบ้าตาย พรุ่งนี้จะไปประตู อะไรวะ อืม พรุ่งนี้จะไปภูเขาประตูสวรรค์กัน ซึ่งอยู่ข้างบนแล้วเขาบอกว่ามีหิมะตกบ้างเล็กน้อย หนาวมากแน่เลย อืม อร่อย เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ